ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับกบดำกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้กบดำมีรถเด็ดๆ จากสำนักซูเปอร์นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันที่ผมเคยเกริ่นไป 2 คลิปแล้วนะครับ สำหรับ เจ้ายักษ์ใหญ่ที่ผมนั่งอยู่เห็นไหมเพื่อนๆ ดูครับ บึกบึนขนาดไหนเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ให้ดูด้านข้าง ต้องบอกว่าแม่อย่างหล่อเพื่อนๆนะครับ ก็ ตามที่ คุยไว้นะครับ2คลิปที่แล้วว่าผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้ารีโวนะครับ วันนี้ เสร็จสมบูรณ์พร้อมนะครับ พร้อมสู่สาธารณชนนะครับ พร้อมสู่สายตาสาธารณชนแล้ว สำหรับใครที่เป็นสาวกรีโวนะครับ
Okay.
วันนี้ได้เห็นตัวเป็นๆนะครับ ต้องบอกว่า ซูเปอร์เหมือนเดิมนะครับ จัดทรงได้หล่อมากนะครับ เก็บงานได้เนี้ยบมากนะครับสะอาดสะอ้านตามสไตล์เขานะครับ ก็กบดำ อยู่บนรถแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณ หมวกนะครับ นี่ ADM หล่อๆนะครับ จากน้องท็อปนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ ให้กบดำมาใส่หล่อๆนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็อย่าลืมสินค้า ADM สนใจก็สามารถที่จะสั่งกบดำได้นะครับเพื่อนๆสนใจอะไรนะครับที่เป็นแบรนด์ ADM วินนะครับ iRock Water นู่นนี่นั่น Accessory นะครับ ก็สั่งกบดำได้แล้วก็สามารถที่จะสั่งตัวแทนทั่วประเทศได้นะครับ ที่เป็นอู่ออฟโรดนะ ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ สินค้าดีราคาจับต้องได้นะครับ แล้วก็ฝากพริกทอดร้านแหลกด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กบดำหน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจ ถ่ายรถสวยๆ ให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กบดำด้วยนะครับ มาดูกันว่าเจ้ายักษ์ใหญ่คันนี้ สเต็ป อะไรบ้างได้ข่าวว่าขับไม่ถึง 80 โลเพื่อนๆนะครับ ป้ายแดงนะคันนี้นะครับไม่ถึง 80 โล ไม่ถึง 8 โลพูดผิด เข้ามา จัดการเลาะปีกนกทิ้งนะครับ แล้วก็ทำการวางคาน เจ้าของใจถึงมาก โอเค ไปดูกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะไอ้เหี้ยลงยากที่ผายเลยแม่ง <laughs> โลไงตกไปนี่ขาหักแล้วเพื่อนๆ ดูความสูง นะครับ นี่ยังรออ่ะโอเคไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกันเพื่อนๆ นี่ ต้องบอกว่าแม่งยังหล่อเพื่อนๆ สุดเจ๋งสุดเท่นะครับ สุดยอดนะครับ โอ้โห ผมใช้คำว่าแม่งหล่อสุดๆนะครับเพื่อนๆ รีโวมันต้องคอนเซปต์ประมาณนี้ นะครับ ขับบนถนน ขับเที่ยว ขับเล่นนะครับ ขับลุย จะไปใช้อะไรก็เอาไปใช้ครับ จะท่องเที่ยวกิจกรรมแนวแคมปิ้งก็ได้นะครับ แต่รถเขาทำพร้อมลุยเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่วัตถุประสงค์ของเพื่อนๆ บางท่านแต่งไปลักษณะว่าสวยงามขับรอๆก็ใช้ได้นะครับ ลุยบ้างก็ใช้ได้นะครับ ท่องเที่ยวกิจกรรมพาครอบครัว ออกทริปก็ใช้ได้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เจ้าของใจถึงมาก และแม่งยังสวยเพื่อนๆอ้าวดู กบดำให้ดูรอบๆนะครับ เป็นไง ดุชิบหายนะครับโคตรดุนะครับคันนี้แต่งอ c เซสซอรี่ครบจริงนะครับ แต่มันไม่รกนะครับเพื่อนๆมันไม่รกนะ มันลงตัวครับ มันดูไม่ฉูดฉาด แต่ดูแม่งดุดัน และดูมีพลังนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน ครับก็เดี๋ยวให้เจ้าสำนักเขาเล่าให้ฟังรายละเอียดนะครับว่า อะไรไปบ้าง อันนี้ต่อเมื่อคลิปก่อนที่ผมเคยเกริ่นนะครับ เจ้ารีโวที่บอกว่ายังไม่เสร็จ แต่ตอนนี้มันสมบูรณ์แล้วแม่งยังหล่อ โอเค นี่เจ้าสำนักอยู่นี่สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันแล้วให้เจ้าสำนักเขาขยายให้ฟังนะครับต้องบอกว่าเป็นต้นแบบเพื่อนๆได้เลยนะคันนี้ทรงนะ
ครับ
ใครที่มีอยากจะทำแบบนี้หล่อมากทรงนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูกัน โอเคเรามาดูกันครับ
ครับผม
ทรงได้ข่าวว่าคันนี้ขับไม่ถึงกิโล
ครับ8 โลครับ8 กิโล
8 โลนี่เหมือนขับจากศูนย์แล้วมาสำนักเลยนะ
ครับคือออกจากศูนย์มาแล้วก็ขึ้นรถสไลด์มาเลยครับ
โหเจ้าของใจถึงมากนะ
เจ้าของยังไม่ได้ขับเลยครับ ใช่ครับ
โหสุดยอดเลย มาดูกันครับ
เอา
เขามีแรงบันดาลใจหรือว่ายังไง
ก็มีแรงบันดาลใจอยู่พี่
<laughs> คือมีรถเห็นทำแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยเห็นแล้วอยากได้ยิ่งมา ผมบอกเจ้าของเลยนะครับสวยมากคันนี้ผมบอก เจ้าของเลยนะตัวเป็นๆมันสวยมากพอทำเสร็จแล้วนี่มันจากรถที่มันมองก็ล่องก้องแก้งแม่งมองดุดันแล้วหล่อไปเลยนะสองนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพื่อนๆนะครับทำประมาณนี้คอนเซปต์เนี้ยถือว่าโอเคเลยแหละนะทรงนะ
ใช่ครับ
กับยาง37 นิ้ว
37
แต่เจ้าของใจถึงนะทรงป้ายแดงอ่ะ
ได้ถึง ไปเด
นี่มาเห็นตัวเป็นๆยังไม่เห็นใช่ไหม
ยังครับ ใช่ครับยังไม่เห็นครับเดี๋ยว
แล้วได้ข่าวว่าจะส่งงานแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับส่งงานส่งรถสไลด์กลับไปเหมือนเดิมครับ
มาก็สไลด์กลับก็สไลด์
ครับ
สุดยอดสุดยอดเพื่อนๆมาดูกันครับเป็นหนึ่งแนวทางเพื่อนๆถ้ามีทำอย่างเงี้ยไม่ยังรอ เราเริ่มจากด้านบนก่อนนะทรงนะ
ครับ
อย่างกันชนเนี่ยดุดันมากทรง
ครับ
นี่เราดีไซน์เองหรือว่าไง
ดีไซน์เองครับ
ดีไซน์เข้ากับตัวรถใช่ป่ะ
ใช่ครับดีไซน์ตัวรถก็มีโจทย์ลูกค้านิดหน่อยครับ โจทย์ลูกค้าคือต้องการจะเหยียบขึ้นเวลาขึ้นง่ายอะไรครับก็มีบันไดตัวนี้ชั้นหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ถอดออกได้ด้วยครับตัวนี้
อ๋อ
ถ้าไม่สวยก็ถอดออกได้
อันนี้ปลดออกได้ใช่ไหม
ใช่ครับถอดออกได้ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอด ก็เป็นที่ซุปเปอร์เขาดีไซน์ให้ดูเพื่อนๆดูด้านหน้านะครับลงตัวครับ ลงตัวดุดันนะฮะนะครับ แล้วก็มีฝั่ง winch ด้วยเนาะ
ใช่ครับฝั่ง
winch ก็ของ T-Max
ที่แม็กครับ คืออันนี้เจ้าของเขาระบุมา
อ๋อเจ้าของ fix มาเลยใช่ไหม
ใช่ครับระบุมา
นะครับแล้วก็มีสปอตไลท์โหตัวสปอตไลท์นี่สวยมากเลย
ครับ
สวยสวย เพื่อนๆดูครับดูด้านหน้ายังดุนะ
หลายตังค์
นี่เป็น หลายตังค์ไหม
หลายตังค์อยู่ครับ
คู่นี้นะ
ใช่ครับ หมื่นกว่าบาท
อย่าเผลอไปชนกิ่งไม้นะ
ครับ
<laughs> กิ่งกระบาด นะครับ อย่างว่ารถใหม่ๆเราก็ต้องจัดของใหม่ๆเข้าไปมีเสาอากาศนะ
ครับสองระยะ
ก็คือคันนี้ ขึ้นงานทั้งที่ทรงหมดทั้งคันเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับทั้งคันเลยครับ
ตั้งแต่ นับหนึ่งไปเลย
ใช่ได้แล้วหนึ่งจนครบทุกอย่างครับ
อย่างมาที่ซุปเปอร์เนี่ยสมมุติว่า มีรถแล้ว เนี่ยทรง สมมติมีรถมาเนี่ยอย่างกันชนหน้ากันชนหลังเนี่ยซงก็สามารถทำให้ได้หมด
ใช่ครับ ถ้าเกิดมีรูปในดวงใจก็เอามาได้เป็นแบบขึ้นได้หมดครับ
ก็คือมาที่เดียวจบ
ที่เดียวจบครับ
ไม่ต้องไปนั่งทำที่อื่นแล้ว
ใช่ครับ
นะครับก็โอเคถือว่าครบวงจรเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู กันชนแล้วนะครับเราก็จะมาดูวินแล้วนะครับ วินตัวนี้เจ้าของเป็นคนเลือกนะครับก็แข็งแรงมองดูงานชงงานเชื่อมกันชนดูดิโอ้เก็บตรงเก็บปลาเนียนสะอาดชิบหายเลย อ่ะมาด้านล่างครับ ก็เป็น VX ใช่ไหมสง
ใช่ครับ VX หน้า
แต่คันนี้จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆเพราะว่าคานหลังเขา ใช้คานเดิมใช่ไหมสง
ใช่ครับใช้คานหลังเดิม
มันก็เลยทำให้เราต้อง ใช้คานหลังเดิมคานหน้า VX
ใช่ครับ
แล้วคันนี้มันมีลูกเล่นมาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคานหลังมันอะ ใช่ไหม
ใช่ครับมี diff lock อยู่แล้ว
เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ก็มีตัวนี้ชุบโครเมียมนะกันกระแทก
ใช่ครับ
ครับเพื่อนๆดูงานนะครับรถมันก็ใหม่อยู่แล้วแล้วเขามาเก็บ สีเก็บอะไรมันเหมือนรถออกจากศูนย์เลย ใช้คำว่าวางคานออกจากศูนย์ได้ไหม
ได้
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เกือบนะ
เกือบเลยนะเอาจริงๆมองดูมองไม่ออกเลยคิดจะทำมาจากศูนย์นะครับเพื่อนๆดู แล้วก็มีใส่กันสะบัดนะซองนะ
ครับ
ก็เป็นคอนเซ็ปต์ของสำนักซุปเปอร์เขานะครับเพื่อนๆก็ดูเอา อย่างที่ผมบอกนะครับว่าแม่งเหมือนออกมาจากศูนย์นะเหมือนวางคานออกมาจากศูนย์ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ อย่างที่พี่เห็นเนี่ยเกียร์ก็ต้องเว้าใช่ไหมซอง
ครับเว้าครับ
เพื่อให้หลบเพลาใช่ไหม
ใช่ครับหลบเพลาครับ
เพื่อนๆดูนะครับเขาจะเว้าเกียร์
คานเกียร์เดิมเขาจะตรงครับ
หลบเพลานะครับ แต่คันนี้มันดีอย่างมันได้ diff lock หลังมาใช่ไหมซอง
ใช่ครับได้ diff lock หลัง
แล้วถ้าข้างหน้าเนี่ยเขาได้ใส่ไหมไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ครับ
แต่เราก็สามารถที่จะใส่ได้ ถ้าเรากรณี
ใส่ได้ครับ
ก็ประมาณนี้นะข้างหน้าก็จะเป็นคอนเซปต์ของซองอยู่แล้วนะครับก็มีการทำ เต้านงเต้าหนาบแข็งแรงครับดูมีการดงมีการดามเพื่อนๆดูเกล็ดปลา งานซุปเปอร์เลยอย่างที่ผมบอกครับแม่งเนียนไม่ได้ชมนะมันเป็นเรื่องจริงนะครับ ใครที่ชอบสะอาดสะอาดเนี่ยจบ ก็ใช้โช้ค Profender เนาะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูซุ้มโช้คผมชอบซุ้มโช้คมากนี่ดูปีกมัน
อันนี้ อันนี้จะอลังการก็
อลังการนี่อลังการ <laughs> สารพัดดามเลย ตัวนี้ที่
สวยงามครับพี่ทำให้สวยงามเฉยๆครับ
เฮ้ยสวยสวยมันก็มองดูมิติครับมันมองดูไม่โล้นเกินไปอ่ะเห็นไหมเพื่อนๆดูนะ
ครับ ครับ
เขาก็มีมิติ เติมปีกเข้าไปนะครับมันก็มองดูมีพลังและมองดูแข็งแรงนะครับ
ใช่ครับ
ดูซุ้มโช้คนะเพื่อนๆดูไกลๆอย่างหล่อเห็นไหมมองไกลๆนี่มองไกลๆนะครับ มันจะไม่โล้นเห็นไหมมันจะมองเต็มเห็นไหมครับ
ใช่
พอรถมันใหญ่นะถ้าเราทำซุ้มโช้คอย่างเดียวไม่มีปีกก็มองยังไงไม่รู้ท้องนะ
ใช่ครับ ใช่ครับมันจะเล็กๆหน่อย
นะครับแล้วก็ โช้ค Profender ตัวนี้เราต้องย้ายกระปุก power ด้วยใช่ไหมสอง ตัวนี้
ใช่ครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเพราะเดิมเป็นเหล็ก
อ๋อ
พวงมาลัยแล้วก็ใส่กระปุกเข้าไปครับ
ของอะไร VX ป่ะ
เวกครับ
นะครับ โอ้โหแม่ง มันเหมือนรถเขาเรียกอะไรวางคานมาจากศูนย์นะ <laughs> ใช้คำนี้เลยนะครับ มันเข้ากันหมดอ่ะมันใหม่หมดอ่ะ
ไม่หมดครับ
ยางเลือกใช้แม็กซี่37 นิ้วเนี่ยท้อง
ใช่ครับแม็กซี่37
กระทะครับ
กระทะเหล็กครับ เจ้าของก็ระบุมาเหมือนกัน
อ๋อกระทะก็ระบุมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวดูไซส์กันไหนว่าไซส์ อยู่ฝั่งนู้นแล้วไง ก็คือ37 นิ้ว
ใช่ครับ
กระทะน่าจะ10ไหม
ตัวนี้เหมือนเดิมครับ8 ครึ่ง
8 ครึ่งใช่ไหม
ครับ
กำลังสวย
ถ้า10มันจะยื่นไปนิด
ยื่นนะหนึ่งล้อไม่ได้ยื่นเยอะเพื่อนๆดูด้านข้างกันปะ
ล้อไม่ยื่นเลยครับ
แต่พอดีโป่งเลยอ่ะกำลังล่อเลยแล้วก็มี เสริมโป่งแล้วสองนะ
ใช่เสริมโป่งนิดนึงครับ
อันนี้โป่งตรงรุ่นมาเลยใช่ไหม
ตรงรุ่นครับ
เพื่อนดูครับ งานเงินแม่งเนี้ยบที่ผายเลยแล้วก็มีนี่เนาะ
ครับสน็อกเกิลซาฟารี
สตรอเบอรี่นะครับ
ใช่ของซาฟารี
ตรงรุ่นเหมือนกัน
ตรงรุ่นครับ
อย่างล่อนะ ประมาณนี้ครับถึงมันจะอ c เซสซอรี่เต็มคันแต่แม่งก็มองไม่รกไว้คันนี้นะครับ
ด้วย
ด้าน
รถมันดูสูงโป่งด้วยครับมันก็เลยดูไม่รก ใช่ครับ
มันมองมาลงตัวหมดอะ
ใช่
เรามองแบบตัวจริงอะนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีไซส์เรียวเนาะ
ครับมีไซส์เดียวลงมา
เพื่อนๆดูครับตัวนี้เขาทำที่เหยียบขึ้นเป็น2 ชั้นให้ด้วย
สองชั้นครับ
นะครับเพื่อในการขึ้นจากพื้นเนี่ยมันง่ายนะครับก้าววบเงี้ย นะครับก้าววบวบขึ้นรถเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกตัวเนี้ย ก็เป็นงานของซูเปอร์เอง ถ้าเราจะทำ เพิ่มก็สามารถทำได้ใช่ไหมตรง
ได้เลยครับ
ก็ทำนี้จับนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ จับนี่มาเหมือนกันใช่ครับ
แล้วก็มีโนบรานี่ก็ของซูเปอร์เอง
ครับรูดบาร์
วางของได้เนาะ
ใช่ครับมีเหล็ก
เมื่อกี้ พี่ขึ้นไปนั่งแล้วแข็งแรงจะได้
ครับใช่ครับ
<laughs> มีของเล่นด้วย
ครับไฮลิฟ
ไอ้แจ็ค
ใช่ครับ
โอ้โหทำให้เก็บเรียบร้อยเพื่อนๆดูครับ ครับไม่เกะกะ นะครับ ก็คือง่ายๆมาที่ซูเปอร์เนี่ยเขาจัดให้เพื่อนๆได้หมดจะเอาอะไรนะครับ ดูล้อนะครับก็ไม่ได้ยื่นมากโป่งกำลังสวย
ใช่ครับ
กำลังสวย นี่สงจัดคอนเซปต์ให้หรือว่าเจ้าของก็ fix มาเลยว่าเอ้ยผมต้องการแบบนี้แบบนี้
ก็จัดส่งให้ครับ จัดส่งให้
คือเจ้าของเขามีในใจไหม
ว่า ในใจ
แค่ยกขึ้น
ใช่ให้เราขึ้นส่วนใหญ่ถ้ามีในใจมาเนี่ยเขาจะเป็นแค่นิดหน่อยบางส่วนแล้วเราก็เอามาประกอบ
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วมาประกอบกันครับให้มันเข้ารูปเข้ารอยตามเราอะ
อืมอืม
ใช่ครับแล้วตามที่เจ้าของต้องการด้วย
อืมอืมอืม เนี่ยพี่ไม่ใช่เจ้าของพี่เห็นพี่ยังชอบเลยพี่ว่ามันลงตัวนะครับลงตัวในสายตากบดำมองนะ
ใช่ ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะมาอวยนะเพื่อนๆเรามองแล้วมันอย่างเงี้ยมองไกลๆเพื่อนๆดูนะครับ balance มันได้หมดนะครับมันไม่รก ถึงมันจะมีอ c เซสซอรี่เต็มคันก็จริงแต่อ c เซสซอรี่มันไม่ได้มองเอละเกะละกะมันเขาเป็นสัดส่วนของมันแล้วเนาะ
ใช่ครับส่วน
เพื่อนๆดูเห็นไหมครับ เนี่ย
พยายามขึ้นให้มันชิดที่สุดครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าต้องการอะไรก็สามารถสั่งได้ใช่ไหมทง
ครับ
กรณีพวกกันชนลงตรงหลังอะไรพวกเนี้ย เอาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นกันชน สไตล์เขาเรียกอะไร อันนี้เขาเรียกทรงอะไร
ทรงรูทั่วไปครับ
รูทั่วไปเนาะ
ใช่ครับ
มันก็โอเคนะ มันก็มอง
ใช่ครับ
match กับรถนะครับ นี่มองด้านหลังนะครับเพื่อน
ใช่ครับ สวยครับ
ๆสวยเข้ากับรถอะ จริงๆกันทรงพี่ว่ามันทรงมันอมตะนะ
อมตะใช่
กี่ปีมันก็ยังมองดูดีนะ
ใช่
<laughs> ตรงเนี้ย
อมตะ
นะครับ ก็จะมีแขนหุ้ม การกระแทกได้เพื่อนๆเนี่ย มาข้างๆก็ชนก็ปึ้งๆนะครับ
แบบใหญ่
ด้านหลังก็จะประมาณนี้ นะครับ สวยคันนี้สวย จะมองมุมไหนก็สวยครับ ด้านหน้าด้านหลังสวยหมด
มันจะออกจะแนวคนละแนวคันที่แล้ว
ใช่ใช่คันที่แล้วเขาไม่มีอะไรนะ
คันแล้วจะ โล่งๆ
คันนั้น
สไตล์คอสคอสนิดนึงใช่ครับเพียวๆกันชนหน้าทรงคอสอะไรครับ
ฮอตคอร์ส แต่คันนี้มัน ก็ประมาณเนี้ย
ใช่
เอาง่ายๆเลยนะมัน
นี่ทรงออฟโรดของแท้เลยเนี่ย
ของแท้ลงตัว
ใช่
แล้วไม่รกด้วย
ครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลัง เดี๋ยวคันนี้ด้านหลังยังใช้คานเดิมนะทรงนะ
ใช่ครับคันเดิม
คานเดิมตัวนี้มันจะเป็นเฟืองเอ้ยจะเป็นมันมี diff lock มาอยู่แล้วใช่ไหมทรง
ใช่ครับมี diff lock อยู่แล้วครับ
แล้วพี่ไม่เข้าใจว่าแล้วอย่างเฟืองอะทรงกรณีเฟืองอะ
เฟืองก็ใช้เฟืองเดิมครับ
เฟืองเดิมเฟืองอะไร
มัน ใช้ 12ครับ มันใช้ของอื่นไม่ได้เลยครับมันไม่มีเปลี่ยน
อ๋อเราก็ต้องไล่หน้าดิ
ไล่หน้าครับหน้าก็หน้าถึงต้องใช้ลูก12เลยครับไล่หน้าเอา
แต่ว่ากำลังเครื่องมันได้อยู่แล้วทรงนะ
โอ้โหได้ครับเหลือเฟือเลยครับ
37ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเครื่องตัวนี้เลย
ใช่ครับตัวนี้เป็น gen ใหม่ด้วย 2.8 gen ใหม่ ครับ
ก็ข้างหลังก็สไตล์ทั่วไปคือรองก้อนนะทรงนะแหนบหลังเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ รองก้อนไม่สูงมาก
ไม่สูงมากนะครับเพื่อนๆดู
ใช่
ไอ้นี่เขาเรียกชุบอะไรชุบลิงชุบซิงค์
ชุบอันไหนครับน็อตชุบซิงค์ครับ
น็อต น็อต ชุบซิงค์
ใช่ครับชุบซิงค์ใหม่
น็อตทุกตัวกับชุบซิงค์หมดเลยนะเพื่อนๆมอง ก็ใช้คำว่าออกจากศูนย์อะผมคำว่าวางมาจากศูนย์ แล้วก็มีการกระดก
ครับกันกระดกโชค
สไตล์ซูเปอร์แต่ตัวนี้จะทำสั้นหน่อยใช่ไหมท้อง
ครับ
แต่เพลาตัวนี้มันก็จะออกกลางนะ
ใช่ครับออกกลาง
แล้ว
รีโว
พี่ถามหน่อยแล้วมันเท่า VX ไหมคันหลังอะ
เข้าครับ
เหรอไม่ต้องทอง
ครับ
spacer ไม่ได้เลย
ไม่ต้องครับ
โอเคเลยเว้ย โช้คหลังก็ Profender เนาะ
ครับ Profender เหมือนกัน
ปรับแปดกัน
ครับปรับแปด
ตัวนี้ก็บอกแดง
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมองดูดิอ่ะผมให้ดู เนี่ยรถใหม่ด้วยแล้วก็มาเจองานเนียบๆด้วยนี่มองไม่ออกเลยคิดว่าวางมาจากศูนย์ <laughs> โอเคประมาณนี้ครับทรงประมาณนี้ ปุ๊บมีหัวลากด้วยนี่ บอกว่าหล่อหล่อจุดๆนะครับ ใครที่มีนะครับแล้วสนใจถึงจะป้ายแดงไม่ป้ายแดงนะครับถ้ามีอยู่แล้วบอกเฮ้ยคันนี้มันโดนกูอะ ก็ลองเข้ามาคุยกับสองดูนะครับ ผมจะทำแบบนี้ พี่จัดให้ผมหน่อยนะครับ
Okay.
ไอ้คันนี้พี่ไม่ถามว่าประมาณเท่าไหร่น่าจะหลายตังค์อยู่เนาะ
ก็
ประมาณได้ไหม คร่าวๆไม่รวมตัวรถอะที่ทำไปเนี่ย
ประมาณนี้คือทั้งคันเลยใช่ไหมพี่ ทั้งคัน
ทั้งคันประมาณ
ทั้งคันหมดเลยนะพี่ล้อยางของแต่งหมดเลยประมาณ
ครับ ที่เห็นเนี่ย
300,000 กว่าบาทครับ
300,000กลางถึงไหม
ถึงครับ
ประมาณเนาะ
300,000ไม่ถึง300,000ต้นๆครับ
เฮ้ย300,000ต้นโอเคนะ
ครับ
ดูเพื่อนๆนั่งได้รถเต็มเลยอะนะครับ300,000ต้นๆ แล้วก็จบทุกปัญหานะครับคันนี้พี่ไม่ต้องลองเราพี่ลองขับหลายคันแล้ววีโก้ของสำนักทรงอะ
ครับ
รถแม่งเนียนและนิ่มและนุ่มไม่แข็งไม่กระด้างนะครับ ก็กบดำก็เอามาให้ชมกันนะครับเพื่อเพื่อนๆสนใจที่มีอยู่แล้ว เหนือใต้อีสานออกตกนะครับก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับเก็บตรงนี้นะครับ ไปดูว่าเราชอบไม่ชอบนะครับสนใจไม่สนใจถ้าบอกว่าที่ไหน หาทำไม่ได้ก็ลองมาดูมาซุปเปอร์ดูนะครับว่า ผมเห็นรถที่รีวิวงวดที่แล้วผมจะเอาแบบเนี้ย พี่ได้ไหม สองบอกว่าไงไม่มีปัญหา
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
จัดให้นะครับ
จะขับเล่นขับล่อจะขับลุยได้หมดครับ
แล้วก็บอกวัตถุประสงค์ของเพื่อนๆว่าต้องการรถในลักษณะใช้งานแบบไหนแต่คันนี้มันก็ใช้ได้หมดอ่ะ
ใช่ครับ
จะไปบรรทุกของบรรทุกผักบรรทุก วงบรรทุกปาล์มได้หมดสองนะ
ได้ครับ แต่นี่เห็นเจ้าของว่าจะไป
โอเคครับ
เป็น เหมือนไว้กู้ภัยด้วยหน่อยๆครับ
โอ้สบายเลย
ใช่พอดีมีกู้ภัยอยู่
เหมาะเลยเนี่ยถ้ากู้ภัยเนี่ย
ใช่ครับ
บรรทุกน้ำบรรทุกอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
โอ้ครับโอเคครับเพื่อนๆก็ คลิปนี้นะครับผมคงจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้าซุปเปอร์เขามีรถ อะไรเด็ดๆอย่างเงี้ยนะครับก็ พยายามจะมาถ่ายเพื่อนๆได้ชมถ้าผมว่างนะครับก็พยายามจะถ่ายเพื่อนๆได้ชมตลอดนะครับแล้วก็สนใจส่งทิ้งเบอร์โทร เดี๋ยวให้สำนักทิ้งเบอร์โทร
085ครับ 173 9597ครับผม
ครับ ลองโทรสอบถามดูนะ
ใช่ครับ
ต้องการรถคอนเซปต์ไหนก็ลองโทรดู
ใช่ครับ
โทรคุยกันดู
แล้ว ครับมีสาขาเดียวครับบ้านโป่ง
ที่เดียวใช่ไหม
ที่เดียวครับ
โอเคครับเข้าใจตรงกันนะครับว่ามีสาขาเดียวคือที่นี่ถ้าจะมาก็มาที่นี่
ครับ ครับ
เขาเรียกอะไรอะ location แชร์ได้ไหมถ้าคนจะเข้าไปดูอะเข้าไปหา
ได้ครับ
มีใช่ไหม
มีครับ
ก็เข้าไปดูนะครับเพราะมีคนถามพี่เยอะ เรื่อง location อย่างเงี้ยพี่บอกเข้ามาใน location เลย อย่างกรณีลูกค้าไม่สะดวก อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเนี่ยสองมีบริการไหม
ใช่ครับ มีครับก็ถ้าโทรคุยกันเรียบร้อยแล้วก็ส่งรถขึ้นรถสไลด์มาได้ครับทางเรามีรถสไลด์เหมือนกันครับ วิ่งอยู่ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือพี่ไม่ต้องมา
ครับไม่ต้องมา
พี่บอกคอนเซปต์อย่างเดียว
ใช่บอกเสร็จ
คุยกันเรียบร้อยเดี๋ยวผมส่งรถไปรับ
ใช่ ใช่ครับเหมือนอย่างคันเนี้ยครับก็คุยเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นรถสไลด์มา
อันนี้ก็อยู่ไกลนี่
ชุมพรครับ ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้เพื่อนๆอย่างที่สองก็บอกอ่ะใครไม่สะดวกนะครับอยู่ไกลไม่สะดวกมาคุยกันทางโทรศัพท์ถ้าสนใจทางซุปเปอร์เขาก็มีรถไปรับเนาะ
ใช่ครับ
ตกลงกันเรียบร้อยนะครับ
ครับ
รับแล้วส่งด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็มาส่งอย่างคันนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ลองโทรคุยกับสองดูโอเคครับสำหรับคลิปนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็แค่นี้เนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ให้กบดำด้วยเด้อโอเคครับไปจบ พาดูรอบอีกทีหนึ่ง เห็นแล้วน้ำลายไหลวะ เจ้าของใจถึงมาก 8 โล ขึ้นรถสไลด์บอกซุปเปอร์จัดให้ผมหน่อย นะครับ ยังรอ กบดำดูรถอะไรก็หล่อหมดแต่คันนี้แม่งก็ลงตัวนะครับมันหล่อเราก็ต้องบอกว่าหล่อเพื่อนนะ อันนี้เพื่อนๆก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาเอานะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็การ กลั่นกรองการตัดสินใจนะครับกบดำมีรถสวยๆ ก็พยายามจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม กันเรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญ กบดำต้องบอกว่าขอบคุณ ADM ที่มอบหมวกหล่อๆให้กบดำครับแล้วก็สินค้า ADM อย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ลองทักทายกบดำได้นะครับจะต้องการอะไรนะครับแล้วก็พริกทอดหน้าแหลก แล้วก็สนใจเนื้องานก็กบดำทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะครับโทรสอบถามดูโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ